ของปลายปีช่วง 63 ก็จะรับจ้างครับ บรรทุกข้าวโพดขนข้าวโพดจากบนเขาลงมา สีครับเป็นเม็ด แล้วก็เราก็จะนำส่งลาน อาชีพแบบนี้ครับสุจริตครับผมไม่ทำก็อดครับ แฮปปี้สุดครับทำงานแบบนี้ อยู่กับบรรยากาศอยู่กับป่าอยู่กับเขาครับ เป็นวัยรุ่นนิยมดอยครับ ไหวไหมครับ ฟากเขาสองฟากเขาอะนะ เดี๋ยวปี 64 ว่ากัน จะเป็นแบบไหนครับ หน้าหลังได้หมดครับ แบกสายแบกอยู่แล้ว หน้าไม่ใส่หน้าก็ลอย เนี่ยครับถุงขาวๆคือข้าวโพดนะ 1,000 กว่าลูกครับ เราก็จะใส่งามาครับ หน้าหลังครับประมาณรอบละ 80 ถึง 90 ขนมากองไว้ครับ เสร็จแล้วก็สี ใส่รถอีแตนบรรทุกไปส่งลานครับ ฝากไว้ด้วยครับวัยรุ่นนิยมดอยครับผม